คลิปนี้มาชวนปลูกคะน้ายอดหรือเบบี้คะน้า โดยวิธีการหว่านเมล็ดในกระถางกันค่ะ ปลูกง่ายมากค่ะ ผักโตเร็ว เราใช้เวลาปลูกแค่1เดือนก็ตัดกินได้เลยค่ะ มาดูวิธีการปลูกในคลิปนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมดินกันก่อนนะคะ เราจะใช้ดินใบก้ามปูหมัก ผสมแกลบหมัก และปุ๋ยคอกหมัก อัตราส่วน 3:1:1 ผสมให้เข้ากันนะคะ กระถางปลูกเราใช้กระถางขนาด 10 นิ้วนะคะ เราจะรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยใบไม้หมักเป็นชั้นที่2นะคะ ต่อไปก็ตักดินปลูกใส่จนเต็มกระถางนะคะ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยหน้าดินให้เรียบ ต่อไปเราก็นำเมล็ดเทลงในจานรองค่ะ เสร็จแล้วก็หว่านเมล็ดให้กระจายจนเต็มกระถางนะคะ สำหรับเมล็ดพันธุ์คะน้ายอดที่เราใช้ปลูกในคลิปนี้ สามารถสั่งซื้อในลิงก์ตรงข้อความใต้คลิปนี้ได้ค่ะ หว่านเมล็ดเสร็จแล้วก็กลบเมล็ดด้วยขุยมะพร้าวเพื่อช่วยเก็บความชุ่มชื้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้น้ำส้มควันไม้ผสมกับน้ำรดให้ชุ่มค่ะ น้ำส้มควันไม้นี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยป้องกันเชื้อรา จะช่วยให้เมล็ดเนี่ยงอกเร็วขึ้นด้วยค่ะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคลุมสแลนไว้3วันค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้โดนแดดจัด แล้วก็จะทำให้เมล็ดเนี่ยงอกเร็วขึ้นด้วยค่ะ การดูแลช่วงนี้เราจะเปิดสแลนรดน้ำเช้าเย็นทุกวันนะคะ คะน้าอายุ 6 วัน ต้นงอกเต็มกระถางเลยค่ะ เราก็จะใช้ฮอร์โมนนมสดผสมกับน้ำพ่นให้ทั่วทั้งต้นและใบ ในตอนเช้าก่อน 8 โมงเช้าค่ะ อายุ 10 วัน เราก็ใช้ฮอร์โมนนมสดผสมน้ำพ่น ฮอร์โมนนมสดนี้นะคะ เราจะพ่น 3 วันครั้งค่ะ อายุ 12 วัน เราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำรดในตอนเช้าก่อน 8 โมงเช้าค่ะ ตอนนี้คะน้ายอดของเราอายุ 17 วันแล้วค่ะ ต้นใหญ่ขึ้นเยอะเลยค่ะ วันนี้ในตอนเย็นเนี่ยเราก็จะใช้ EM ผสมน้ำรดค่ะ ตอนนี้คะน้าของเราอายุ 23 วันแล้วค่ะ เราก็จะใช้ฮอร์โมนนมสดผสมกับน้ำรดเพื่อเร่งให้ต้นและใบใหญ่ขึ้นค่ะ คะน้ายอดอายุ 27 วันแล้วค่ะ เราก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกับน้ำรดในตอนเช้าก่อน 8 โมงเช้าค่ะ สรุปการดูแลคะน้ายอดนะคะ เราจะรดน้ำเช้าเย็นทุกวันค่ะ ใช้ฮอร์โมนนมสดผสมกับน้ำพ่นหรือรด 3 วันครั้งค่ะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกับน้ำรดในตอนเช้า 5 วันครั้งค่ะ หรือจะใช้ EM ผสมน้ำรดในตอนเย็นก็ได้ค่ะ ตอนนี้คะน้ายอดอายุ 30 วันแล้วค่ะ ต้นใหญ่แล้วก็แตกใบเต็มกระถางเลยค่ะ วันนี้เราจะตัดคะน้ายอดไปทำอาหารกันค่ะ วิธีการตัดให้ใช้กรรไกรตัดนะคะ ตัดให้เหลือโคนต้นไว้ประมาณ 2-3 ข้อค่ะ ข้อที่เหลืออยู่ก็จะแตกยอดใหม่ ทำให้เราเก็บกินไปเรื่อยๆนานเลยค่ะ เราปลูกคะน้ายอดแค่ 6 กระถางนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยตัดคะน้าไปทำอาหารได้นานหลายเดือนเลยค่ะ จากประสบการณ์การปลูกผักคะน้า ปรากฏว่าผักคะน้ายอดนี้นะคะ เป็นผักที่ปลูกง่าย แล้วก็ใช้ระยะเวลาปลูกสั้น ปลูกแค่ 30 วันเนี่ย เราก็เก็บไปทานได้เลยค่ะสำหรับมือใหม่ที่ทดลองปลูกคะน้า เราเลยอยากแนะนำให้ทดลองปลูกคะน้ายอดกันดูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ การปลูกคะน้ายอดในกระถาง ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คลิปต่อไปอยากให้ปู่ย่าปลูกอะไรช่วยกันคอมเมนต์มานะคะ ปลูกผักกินเองสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ